บอนเดอร์
เฮ้ยมีหมาด้วย
ไอ้นักรบอิสราเอลอะช่วงนั้น
ขี่สระโอ
ถึงไอ้พวกนั้นมันจะร่วมมือกันไม่ก็สู้อิสราเอลไม่ได้หรอก
เออ
โจรสนับสนุนโจรเหรอ
อืม
อิหร่าน เหี้ย
อร่อยอร่อย
ไปไหนอะน้อง
ไหนดี สี เยี่ยแมงมาร์กยาก มีคนเข้าไป
ติดตันหนึ่ง
เก็บวิญญาณนะเอาไปแลกไอ้นี่
เก็บอยู่เก็บอยู่ เฮ้ยสไนทองว่ะ อันนี้กล่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กล่องกระสุน ลองมันงับนะลองมันงับ
ไอ้เหี้ย บนหัว
ไม่ตายไม่ตาย อะไรพี่อ้อมไปหน้าแหละ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
ไม่เห็น
เห็นไหม
ตาย เอ๋ทำเป็นไล่ฆ่าโธ่
มีคนใกล้ มีคนมอง
นู่นนู่นตรงนี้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 
ข้างใน
ในนี่เห็นไหม sniper sniper เกาะแตกแล้ว
ดาวดาวดาว
ขึ้นบนเลยไหม
ขึ้นบนก็เจอเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นบนก็เจอบอกเลย เฮ้ย
ใส่เกาะไอ้เหี้ย เออหนึ่งมีคนปาอะไรลงมาไม่รู้ไอ้เหี้ย
มีอะซูเปอร์มาร์เก็ตข้างในอะ
เฮ้ยจู่ๆกระจกแตกเองหมายความว่าไงวะ
ระวังนะข้างในมีนะ เออ double barrel เหรอ
ดาว ใส่เกราะก่อน คุ้มครองด้วย
เฮ้ย
เหี้ย
เควี
เรียบร้อย
อยากเล่นอะไรแบบชิวๆนะแต่ไม่ชิวเลยนะเล่นจอยเนี่ย บอกเปล่าก็อยากเล่นอะไรชิวๆไม่ชิวเลย มีคนโดดไหนนี่
ไอ้เหี้ยไม่เกาะแตกไม่ดาวไอ้เหี้ย สัตว์เลย
เฮ้ยมีคนมอง
นี่ไง
พี่อันเนี้ยเกาะเนี้ยจะชุบเร็ว
ใส่เกาะ
มีคนมา
วางระเบิด
ใส่ก่อนนะมันจะชุบเร็ว มาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่โดนระเบิดกูวะ
โดนแต่ โอ้โหเยอะ ข้างหลังก็มาเนี่ย
<laughs> ไอ้คนที่มันยิงมึงจากอีกฟากนึงอะ
ใช่ เฮ้ยใครวะน่ะ โอ้โหนิดเดียว ดาวเอา
เหี้ย
พี่
ตาย
ลงไปช่วยผมด้วย
ใส่เกราะก่อนไอ้เหี้ย ไม่มีใครล่อนลงมานะ
กล่องเกาะพี่เปิดกล่องกระสุนหน่อยนั่นน่ะ
นะ
พี่ข้างหลังวะ
เออ ขึ้นไม่ได้ นั่นไง
อะไรหำอะไรหำ
เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
สองคนนั่นเอง
โอ้ พี่อยู่ไหน
ที่กำลังโดนคนไล่ฆ่าอยู่
ดาวแล้ว อืม